กุ้งใหญ่ครับตัวนี้ ปลาใหญ่หรือเปล่า มาแล้วครับกุ้งใหญ่ปลาใหญ่ กุ้งใหญ่ปลาใหญ่ ใหญ่ปลาใหญ่ ลงแล้วครับตอนนี้ ลงครับผมตอนนี้ แล้ว
โทฟี่ของเราวันนี้มาแล้ว
สวยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าตกปลา Channel นะครับ วันนี้เรามาตกปลาที่สะพานกัน ช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับผม น้ำกำลังลง ฝนตกนะครับ วันนี้ฟ้าครึ้มทั้งวันเลย แต่ว่าลองดู ว่าจะมีผลงานกันหรือเปล่าวันนี้ วันนี้ผมใช้เป็นเหยื่อกุ้งเป็นสามสิบตัวนะครับ ลองดูว่าจะมีผลงานได้ผลงานกันสักกี่ตัว แล้วก็มีเหยื่อกุ้งตาย ติดมานิดหน่อยนะครับผม โอเค ฝากติดตามด้วยครับ นี่ครับ
ได้มาแล้ว
ข้างไฟชมพู วันนี้ใช้เป็นเหยื่อกุ้งเป็นนะครับ กุ้งเป็นเรา สามสิบตัวนะครับ ดูว่าจะได้ปลากี่ตัววันนี้
อย่าบอกนะเข้า
ใช่ผมพาเข้าไปใต้นู้นนะ
พาเข้าโป๊ะใช่ไหม
มาแล้วครับ โอ้ยยอหลุด
เอ้า
นี่จะได้แล้ว หลุดเฉย
ต้องตกมุมนี้
โอ้ได้อยู่ มาครับ อีกหนึ่งตัว
มาแล้วนะคะ
นี่ครับ
ได้มาอีกแล้ว
ใส่ อุ้ยโดนโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว อะไรโอ้ยข้างไฟชมพูอีกแล้วสวยเลย
โอ้ย
เนี่ยครับ
มันมาโฉบลูกปลา
โดนครับ
ได้ปลาอะไรเอ่ย
แล้วครับ แล้ว อ่า นี่ข้างไฟชมพูอีกแล้ว เป็นฝูงตรงนี้เป็นฝูง โดนอีกแล้ว อืม
มาอีกแล้ว
ครับ ไซส์ไม่ใหญ่มากตัวนี้ ตัวนี้กุ้งตายแล้วไม่รู้เอาหรือเปล่า ไอ้กุ้งตายเงียบ เอา แหม่
โอ้โห
เอ้ยใหญ่เกิน
ไหนโชว์หน่อยดิ
<laughs> เลนเก่า <laughs> ปล่อยปล่อยปล่อย
มันปูลอยน้ำอ่ะนุ๊กบอย
กูบอกว่า
ดูครับ
จับกุ้งให้ฉันกินหน่อย
โอ้ยเล็กลงเรื่อยแล้ว
รู้แล้ว ฉันเอาแผ่นนี้หน่อย
โดน โดนแล้วครับ มาแล้วได้สวยๆ โดนอีกแล้วครับ อีกแล้ว นี่แต้ม พวกเดียวกันหมดเลย ครับมาดูกันต่อ มีตัวอีกไหม
กินเบ็ดอีกแล้ว กินกุ้ง
ครับ กุ้งเหลือสามสี่ตัวแล้ว จะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่า โดนครับ ตัวนี้มีไซส์ โอ้โหเก๋า
อุ้ย
เก๋าฟ้าครับผม
สวยด้วย
สวยด้วย กุ้งเหลือสามตัว กุ้งตายไม่รู้กินหรือเปล่าล่ะ กุ้งเหลือสามตัวแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้อีกกี่แต้ม โอเคไป ตกเหยื่อไปแล้วแน่เลยตอดเลยลงไปดู ชัวร์ ว่าแล้วเชียว นี่นะครับ เหลืออีกตัวเดียว เหลือตัวนี้แล้วก็เหลืออีกตัวนึง ดูจะได้อีกสักแต้มไหม
นี่เอาทิ้งไปเลยนะ
โดนครับ มาแล้วแต้มแรก นี่ ไฟชมพูอีกแล้ว กุ้งใหญ่ครับตัวนี้ ปลาใหญ่หรือเปล่า
กุ้งใหญ่ปลาใหญ่
ถามว่ากุ้งใหญ่ปลาใหญ่
กุ้งเล็กปลาเล็ก
มาแล้วครับกุ้งใหญ่ปลาใหญ่ กุ้งใหญ่ปลาใหญ่ กุ้งใหญ่ปลาใหญ่ ลงแล้วครับตอนนี้ ลงแล้วผมตอนนี้ มาแล้ว
โทฟี่ของเราวันนี้มาแล้ว
มงใช้สวยครับ ตัวสุดท้ายกุ้งตัวสุดท้าย โอเค กุ้งเป็นเราหมดแล้วนะครับสามสิบตัว ได้ปลาแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน นี่ลองตกกุ้งตายดูหันชิ้น โอเคเดี๋ยวรอดูครับผม
อันนี้ลองใส่หัวกุ้งดูเนาะ
หัวกุ้งครับหัวกุ้ง ลองดู กุ้งเป็นเราหมดซะแล้ว ตกกุ้งตายไม่ดุเหมือนกุ้งเป็น กุ้งเป็นลงไม้ต่อไม้เลย โอเคครับผม นี่ก็ช่วงเย็นแล้วนะครับผมน่าจะประมาณบ่ายสี่แล้วนะครับ ฝนก็ยังโปรยปลายอยู่เลยวันนี้ครึ้มทั้งวันท้องฟ้า กุ้งเป็นเราหมดแล้ว ตอนนี้ใช้เป็นเหยื่อกุ้งสดนะครับหั่นชิ้นเงียบเลย แต่ตอนลงกุ้งเป็นเมื่อกี้ กินดีมากนะครับไม้ต่อไม้เลยปลากินดุมาก แต่พอมาเป็นเหยื่อกุ้งสดหั่นชิ้นนี่เงียบเลยนะครับผม น้ำก็ลงเยอะแล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตกอีกสักพัก แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูผลงานนะครับว่าเหยื่อกุ้งเป็นสามสิบตัวเราวันนี้ ได้ปลากันกี่ตัว โอเคนะครับนี่บรรยากาศที่สะพานนะครับผมฟ้าครึ้มนะครับวันนี้ไม่ค่อยมีแสงแดด นี่ครับ ฝนยังตกโปรยปลายอยู่เลย ตกปลากลางฝนกันเลยนะครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวตกต่ออีกสักแป๊บ โอเคครับช่วงเย็นๆมาเล่นซาบิกิลองดู เล่นเบ็ดเด็กนะครับเบ็ดลูกสาว ลองดูว่าจะได้ปลาหรือเปล่า นี่ครับดูแล้วครับ ปลาอะไร ปลาอะไร แม่นนะครับผม ว่าแล้วเชียวนี่ โอเคปลาพวกนี้เดี๋ยวผมปล่อยนะครับไม่เอา โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับประมาณสี่โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวจะว่าจะกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้เราใช้เหยื่อกุ้งเป็นนะครับสามสิบตัวมีผลงานนะครับผม เดี๋ยวกลับไปสรุปผลงานให้ดูที่บ้านแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ฟ้าครึ้มฝนจะตกอีกแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้านครับผม ได้ไหมครับ
ได้ฟัง
ได้บ้าง เออเลยขอโทษเองว่า
ได้มาตรงนั้นเนี่ยเดียว
พอได้ครับผม
เออได้ได้เหยียบเป็นมัน
นี่ครับทอดแอทอดแอ
ได้ได้ว่าเหยียบเป็นแน่นอนเลย ถ้าว่าเหยียบเป็นรู้น้ำขึ้นถึงออกมายื่นทางนอกเนี่ย
ครับ
ย่อนเงาะนี่ต้องมาก่อนน้ำลงถึงน้ำลงคนคนตรงนั้นเลย
ปลาได้เนี่ยครับ
เล็ก
เล็กคูน
เล็กโคนนะ
ครับ
นี่ปลาเล็กโคน เต็มเลย
แต่ตัวตัวยาวมันเล็กคูน
อืม
แต่ตัวเบ็ดนั้นขี้กลาง
ขี้กลางนี่วันนี้ขี้กลาง
ครับ
นี่เล็กโคนนะครับ
A few moments later.
โอเคครับผมถึงบ้านแล้วนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวมาสรุปผลงานให้ดูนะครับกับเหยื่อกุ้งเป็นสามสิบตัวของเรา ได้เหยื่อกุ้งเป็นล้วนๆนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผลงาน จากเหยื่อกุ้งเป็นล้วนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราได้กันกี่ตัว ตัวนี้มันเก๋าฟ้านะครับหนึ่งตัว ไซส์สวยๆเลยส่วนมากจะเป็นข้างไฟชมพูนะครับไซส์ดีๆ ไซส์ทอดนี่นะครับ นะครับผมให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ถือว่าผลงานดีเลยทีเดียวนะครับวันนี้ ส่วนมากจะเป็น ข้างปานนะครับข้างไฟสีชมพู หลายตัวเลยทีเดียว นะครับ ทั้งหมดหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวแล้วกัน ไซส์กำลังทอดนะครับผม กับกุ้งเป็นสามสิบตัวนะครับผมซื้อกุ้งเป็นสามสิบตัววันนี้กุ้งเป็นตัวละห้าบาทนะครับผม อ๋อยังมีอีกตัวนะครับมีตัวโทฟี่ของเราอีกหนึ่งตัว ปลากระมงไซส์สวยๆเลยนะครับกินกุ้งเป็นตัวสุดท้ายเลย ปลากระมงไซส์สวยนะครับผม นี่ นี่นะครับ ผลงานของเราวันนี้กับเหยื่อกุ้งเป็นสามสิบตัวนะครับ ได้ข้างไฟสีชมพูมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองตัวนะครับแล้วก็เก๋า สายฟ้าหนึ่งตัวแล้วก็ ปลากระมงนะครับไซส์จานโซฟี่เลยวันนี้อีกหนึ่งตัว ถือว่าผลงานก็ประมาณสิบสี่ตัวนะครับกับกุ้งเป็นสามสิบตัวถือว่าผลงานโอเคนะครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากติดตาม ช่องบ้าตกปลา Channel นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม